มวยไทยวันเสาร์ที่ 24 มกราคมเรทเปิดแล้วนะครับสำหรับคู่คนไทย อยากจะรู้ไหมครับว่าใครเป็นต่อเป็นรองยังไงและมากน้อยแค่ไหน มาดูไปด้วยกันในคลิปนี้แล้วก็ร่วมพูดคุยครับว่าศึกนี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร เดือดเต็มพิกัดแลมโบ้เล็กควงก้องธรณีลุยศึกใหญ่ครับศึกสำคัญของทั้งคู่เลย ในศึกที่มีชื่อว่า ONE Fight Night 39 ศึกนี้แลมโบ้เล็กเป็นนักชกใน ranking น้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์ครับเขาอยู่อันดับ 4 ของ ranking จะเจอกับนักชกในอันดับ 5 ของ ranking เป็นนักชกจากรัสเซีย คืออับดุลลาดายาเคเอฟเนี่ยเป็นนักสู้ที่น่ากลัวใช้ได้เลยครับในเรื่องของการออกหมัดต่างๆนานาปัจจุบันก็อายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น เจ้าของส่วนสูง 179 เซนติเมตรเขาชนะนักมวยไทยอย่าง 10 หมื่นโค้ดนาย ชนะอาราซิโอมาลาเทสตาชนะเสมาเพชรแฟร์เทค แล้วก็ชนะน็อกนนทชัยจิตเมืองนนท์ถ้าแพ้ย้อนกลับไปครับแพ้กับทางยอด IQ อพิมลศรีหรือว่ายอด IQ PK นั่นเอง ดูจากฟอร์มรวมๆแล้วครับชนะ 7 แพ้ 1 ไม่ใช่ฟอร์มที่ขี้เหร่เลย เมื่อเทียบกับทางแรมโบ้เล็กแล้วเผลอๆเนี่ยแรมโบ้เล็กเอง ฟอร์มรวมๆเนี่ยเป็นรองซะด้วยซ้ำครับเพราะว่าเขาแพ้ฟาริยามินิปัว แพ้เอซานเทนพาวแต่ว่าหลังๆ 4 ไฟต์เนี่ยเขาชนะติดๆเลยนะครับชนะโซเนอร์เชนชนะเคคโคลี่ชนะพาร์ทแฮมเกียราตี้แล้วก็ชนะดิมิทรีคอฟตุนครับการชนะดิมิทรีคอฟตุนในไฟต์ล่าสุดนั้นก็อาจจะบ่งบอกอะไรได้นิดหน่อยว่าคงไม่ได้แพ้ทางมวยรัสเซียเสียทีเดียว และก็ในเรื่องของรูปร่างช่วงชกของดิมิทรีกับทางอับดุลลานั้นก็ใกล้เคียงกันครับเพราะอับดุลลาสูงราว179 180เนาะในขณะที่ดิมิทรีเนี่ยส่วนสูงที่วันวัดเอาไว้คือ 178 เซนติเมตร ครั้งนี้สิ่งที่แลมโบ้ต้องเจอเลยคือพายุหมัด และก็เชื่อเหลือเกินว่าอับดุลลาคงยังไม่ได้บุกมาตั้งแต่ช่วงต้นๆยังคงจะดูเชิงก่อนและค่อยมาไล่กินในช่วงยก 2 ยกที่ 3 ครับเกมต่อยหมัดของอับดุลลานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เราเห็นได้จากไฟต์ล่าสุดที่เขาสามารถน็อกนนทชัยจิตเมืองนนท์ไปได้ คือผมก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้บวกในช่วงต้นๆแต่เขาชนะน็อกนนทชัยยกหนึ่งแต่สิ่งที่เราเห็นคือเป็นการที่นนทชัยเลือกบวกกับเขาต่างหากครับเขาไม่ได้ถอยหนีเขายืนรอและก็บวกหมัดกับทางนนทชัยครับนนทชัยก็ก้าวเข้าหา แต่ว่าหมัดซ้ายนั้นทิ่มเข้าหน้าของนนทชัยแล้วนนทชัยเองก็ลุกไม่ขึ้นครับเพราะว่าโดนเต็มกรามเลย ในการเจอกับแรมโบ้ครั้งนี้เขาคงไม่เดินใส่แรมโบ้แบบอุตลุดเลย คงไม่ได้ทุ่มกำลังเต็มที่ตั้งแต่ยกแรกครับแต่ว่าพายุหมัดจะมาแน่ การยืนซ้ายนำแล้วมีหมัดฮุกซ้ายด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียว จะบอกว่าเขามีพัฒนาการที่ดีก็คงจะเป็นการอวยเกินไป เพราะว่า 4 ไฟต์หลังของเขานะครับเป็นการชนะแบบไม่ครบยกทั้งหมดเลย ส่วนนักสู้ที่เขาเจอนั้นก็ยังอยู่ในสวดทรงที่เขาไม่ได้แทบจะเป็นรองเลยครับนับมาตั้งแต่การที่เขาน็อก 10 หมื่นในยกที่ 1 วันนั้นครับเจอกับ 10 หมื่นยกที่ 1 นี่ก็ใช้เวลารวดเร็วครับเพียงแค่ 35 วินาทีเท่านั้น 10 หมื่นเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆกับวันนี้แหละน่าจะเป็นทรงเดียวกับแลมโบ้นะถอยหลังก่อนครับวันนั้น 10 หมื่นถอย แล้วก็ทางอับดุลลาเองไม่ได้เร่งมากอับดุลลาก็จ้องจ้องจ้องครับมียึกหลอกไปยึกหลอกมาก่อนที่จะสาวหมัดใส่กับเพียงแค่ดอกเดียวเท่านั้นสำคัญคือเขาไม่ได้เร่งมั่วแต่หมัดเขาหนักและหมัดเขาคมครับวันนั้นเป็นหมัดซ้ายอีกแล้วครับที่ทำให้10 หมื่นนั้นหล่นลงไปหรือแม้กระทั่งไฟที่เขาเจอกับทางเสมาเพชรละครับวันนั้นเสมาเพชรเนี่ยเจอทั้งซ้ายและขวาในทีเดียวเสมาเพชรเนี่ยต่อยเขาหล่นลงไปก่อนนะครับแต่ว่าพอตัวเองมาโดนบ้างเนี่ยร่างกายกลับทนทานไม่ไหวและหมัดซ้ายนำขวาตามจามด้วยศอกของเขาวันนั้นทำให้เสมาเพชรนี่เจ็บหนักเลยครับแต่ผมดูแล้วไฟที่เจอกับเสมาเพชรเนี่ยเสมาเพชรอาจจะดูว่าเล็กกว่าเขานะครับกรรมการก็จับแพ้ไปไม่ทันได้โดนน็อกหรอกครับส่วนไฟที่น็อกมาลาเทสตานั้นอาวุธสำคัญก็เป็นหมัดเหมือนกันครับแต่ว่าอาลาเทสตานั้นจุกครับหมัดซ้ายนะเท่าที่ผมดูอันตรายมากๆโดนทีเดียวเนี่ยมีสิทธิ์จุกมีสิทธิ์เสียดได้เลยพอดูฟอร์มอย่างนี้แล้วเราไปดูแลมโบ้ครับแลมโบ้อาจจะไปด้วยสภาพร่างกายที่ดีไม่ดีบ้างนะเราเคยเห็นแลมโบ้โดนน็อกในไฟที่เจอกับเอซานเทนพาวเจอทั้งหมัดเจอทั้งแข้งเลยวันนั้นด้วยความที่ทรงมวยอาจจะยังไม่ถูกสไตล์และก็การตั้งรับจับทางยังไม่ดีมากครับเจอเอซานสอนมวยแล้วก็นอนลงไปเลยส่วนอาวุธอื่นๆที่แลมโบ้มีช่วงนี้ก็เป็นหมัดชุดนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้หนักและก็ไม่ได้เฉียบคมมากมายแต่ก็ทำให้คู่ต่อสู้หลับลงไปได้ด้วยอาวุธที่หลากหลายทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกสะสมกันไปครับพูดถึงตรงนี้ก็พอจะเห็นภาพกันบ้างแล้วครับว่าคนหนึ่งเนี่ยมีดีที่หมัดซ้ายแล้วก็ขวาตามในขณะที่อีกคนหนึ่งอาวุธครบเครื่องมีทั้งหมัดมีทั้งแข้งส่วนเลทราคาก่อนชกที่ขึ้นมาคือแลมโบเล็กอยู่ที่ลบ 0.82 ในขณะที่อับดาลาอยู่ที่ 0.68 ถ้าภาษาบ้านเราก็อับดาลาต่อ 3-2 ล่ะครับคาดการจากราคานี้เซียนมวยหรือว่าคนตั้งราคายังให้อับดาลามีดีกว่าแลมโบเล็กที่ความหนักแรงในขณะที่แลมโบเล็กอาจจะไม่ได้เป็นรองแพงเพราะเขาเองก็มีมือมีตีนเหมือนกันครับสเต็ปหมุนออกซ้ายหมุนออกขวาดักสาดแข้งวันนี้จะต้านพลังหมัดได้ไหมถ้าอับดาลาเดินเข้ามาแล้วเจอไปก่อนสักแข้ง2แข้งจะทำให้เขาหยุดได้หรือไม่เพราะที่ผ่านมาที่เขาเจอไม่มีมวยแข้งที่ทำให้เขาได้ทดสอบแบบนี้เลยการทุบนนทชัยมันก็เร็วเกินไปการเจอเสมาเพชรเองก็เป็นมวยบุกบูการเจออเลซิโอมาลาเทสตาก็เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันกับที่ผ่านๆมาครับมวยฝีมือจะเป็นของแสลงอับดุลลาไหมยอด IQ เคยทำให้เห็นมาแล้วหากไม่ได้นับไม่ได้น็อกเจอมวยฝีมือแล้วก็ไม่บวกแลกด้วยเขาก็ไล่ไม่ทันไล่ไม่จนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับถ้าเทียบตามฟอร์มอยู่เอาจริงๆก็ต้องยกให้เขาแล้วครับแล้วก็ต่อไม่แพงอย่างที่คิดเพราะว่ามวยรายการวันมวยบุกก่อนจะได้เปรียบเสมอครับดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนคู่ต่อมาก้องธรณีเจออัสดุลาในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทสิ่งที่น่ากลัวของอัสดุลาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับความสดในวัย 22 ปีเป็นคนรัสเซียอยู่กับเมดิซาตูทีมสูง 180 เซนติเมตรเปรียบเทียบกับก้องธรณีครับก้องธรณีสูงราวๆสัก 171 172จริงๆวันขึ้นส่วนสูงของก้องธรณีไว้ที่ 170 ครับและก้องธรณีตอนนี้อายุ 29 ปีไปซ้อมที่ชิวมวยไทยนะที่หลายคนเห็นเขาแพ้อัสลามจอนในไฟล่าสุดแพ้น้องโอในไฟก่อนหน้า คือถ้าฟอร์มดีๆเลยก็ต้องย้อนกลับไปนู่นแหละครับในการชนะทาเกียชนะนักรบแฟร์เทคเราเห็นแล้วว่าก้องธรณีพอเจอมวยที่เดินบทเข้าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้รวดเร็วพอที่จะต้านนักชกต่างชาติที่สดครับ เราเห็นชัดเจนจากไฟท์ที่เจออัสลามจรไล่ทุบวันนั้นครับก้องธรณีพยายามเตะขาอัสลามจรครับมีแข้งซ้ายเตะมาก่อนแต่ว่าอัสลามจรก็ทุบไปและก้องธรณีก็โดนนับในจังหวะที่เตะแล้วกาดตกพอรวมคะแนนก็แพ้คะแนนไปแบบโอ้โหเอกฉันท์แหละครับในวันนั้น ส่วนคู่ต่อสู้อย่างอัสดุลาเขาต่อยกับพันพยัคฆ์ครับต้องยอมรับว่าถ้าเจอทรงฝีมืออย่างนี้แล้วก็ไม่ได้หมุนหนีเร็วจริงเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วครับที่วันนั้นก็ช็อกโลกอัสดุลาเตะหัวครับพันพยัคฆ์โดนเตะน็อกเลยครับเป็นปัญหาที่พันพยัคฆ์พยายามจะยกซ้ายบังนะแต่ว่าบังไม่ทันครับแข้งขวาของอัสดุลาเข้าเต็มขมับเลย ฟอร์มก่อนหน้าของอัสดุลาก็ยังเป็นการน็อกเด่นภูไทยซุปเปอร์เล็กมวยไทยด้วยนะครับการที่อัสดุลาต่อยกับเด่นภูไทยวันนั้นก็มีอาวุธที่หลากหลายมีลูกขวานผ่าซากก็แล้วครับยกตีนขึ้นไปแล้วก็สับลงมาเป็นทั้งหมัดตัดลำตัวมีทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งศอกกลับคือสุดท้ายครับ เป็นการสอนเชิงสอนมวยเด่นภูไทยเลยแต่ก็เข้าใจนะครับเกรดมวยเด่นภูไทยเราอาจจะยังอยู่ตรงนั้นไม่ได้ส่วนไฟที่เจอมวยฝีมืออีกไฟหนึ่งเราขอย้อนกลับไปพูดถึงไฟที่เขาทุบเด็ดดวงเล็กในยกที่1เลยก็ได้ครับตอนนั้นวันลุมพินี90เขาก็มาด้วยท่าขวานเหมือนเดิมครับแล้วก็เตะแล้วก็ตามด้วยศอกกลับเพราะฉะนั้นแล้วก้องธรณีเนี่ยอาจจะทำการบ้านได้เยอะเลยจากการต่อสู้ที่ผ่านมาของเขาเก็บอาวุธไว้ในหัวใจแล้วก็มาทำการบ้านครับ แต่เขาก็คงทำการบ้านก้องธรณีมาเหมือนกันผมว่ามันไม่ต่างกันเราอาจจะไม่ได้เห็นความสวยงามที่ผ่านมานะแต่ก้องธรณีเคยเจอมวยบู๊ทรงนี้ไหมก็มีกิ่งซางเล็กเนาะมีเจ้าเสือใหญ่อย่างนี้เนาะ คือ อันนี้คือตัวที่โหดที่สุดแล้วครับ ที่ก้องธรณีจะได้เจอหมายถึงเรื่องของการบุกที่โหด แต่เอาจริงๆแล้วครับอัสลามจรเองก็โหดไม่แพ้กันนะถ้าเทียบในเรื่องของรูปร่างอัสลามจรเนี่ยสูงราวๆ174เอง ในขณะที่อัสดุลาเนี่ยก็ปาไปสัก180เนาะ ช่วงชกมันจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าในสไตล์การต่อสู้ครับอัสดุลาจะเป็นมวยที่อาศัยความเร็วและก็ความคมของอาวุธซะมากกว่าในขณะที่อัสลามจรเนี่ยเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงอาศัยการเดินชน วันนี้นะครับอยู่ที่การแก้เกมถ้าหากก้องธรณีมีร่างกายที่ดีพอครับในช่วงเวลาการเตรียมตัวจะพอไหมเราแค่พูดถึงสถิติตรงนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าไอ้ก้องธรณีน่าจะเป็นรองแล้วครับ แล้วก็เลทที่เปิดออกมาครับคือก้องธรณีอยู่ที่ 0.38 รีกีระดับก้องธรณีเป็นรองถึง 3-1 ครับแฟนมวย ก้องธรณีเป็นรอง 3-1 อัศรุดาเองเนี่ยต่อราวๆสัก 4-1 ครับคนต่อที่ราคาเปิดออกมาและแฟนมวยมีความเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับแฟนมวยท่านไหนยังไม่มีกลุ่มส่งราคามวยครับเป็นกลุ่มส่งราคามวยฟรีกลุ่ม LINE Open Chat ส่งราคามวยผ่านทาง LINE กดแอด LINE เข้ามาได้เลยนะครับเป็นกลุ่มฟรีพูดคุยกันผ่าน LINE Open Chat ทุกคนสามารถพิมพ์ได้แล้วก็จะแจ้งเรทราคาในกลุ่มมีรูปร่างก่อนชกเนื้อตัวนักมวยเรทราคาบทวิเคราะห์ฟอร์มหลังครบทุกอย่างในกลุ่มนี้เลยครับเป็นกลุ่ม LINE ราคาส่งราคามวยฟรี @24py ครับกดเพิ่มเพื่อนใน LINE เข้ามาได้เป็นกลุ่ม LINE กลุ่มฟรีครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ในกลุ่มนะครับ